ก็เมื่อกี้ก็ เพิ่งพากันซ่อมเทรลเลอร์เสร็จครับ ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ไม่ดีครับผม เลยต้องซ่อมใหม่ครับ อันนี้ก็อยู่ไม่ไกลครับผมถ้ามีโอกาสผมก็จะไปรีวิวตอนเกี่ยวให้ชมกันครับผม เบรกเบรก ว้าวว้าว ทีมงานต้องรีบไปครับผมเพราะว่าจะค่ำมืดครับเดี๋ยวฝนจะมาก่อนครับผมฝั่งนู้นก็ฝนกำลังมืดมาแล้วครับ น่าจะเจอฝนแน่ๆครับถ้าเดินทางไป ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เบอร์โทรก็คลิปก่อนๆครับผมก็ลงไว้ให้ครับผม เบอร์โทรตามนั้นเลยครับผมสอบถามดูก่อนได้ครับ ราคาถูกใจ ค่อยคุยกันครับผมค่อยเข้ามา ยังไงขอจบ การรีวิวไว้เท่านี้ครับผมกับรถเกี่ยวสมพงษ์การช่างคันนี้ครับผม ที่เข้ามาจัดชุดท่อแทงข้างกับทางอู่ครับผม ยังไงก็ขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจ ในทีมงานของเราครับผม ให้ดูผลงานอีกรอบหนึ่งครับ เป็นท่อพัดอุ้มมาครับผมก็มาจัดชุดท่อแทงข้างครับ สวยๆครับใช้งานง่ายๆครับผม ไม่ต้องไปยกหนักพลาดเหมือนเมื่อก่อนครับ ตอนนี้กางอุ้มคนเดียวได้สบายครับยกท่อขึ้นเกี่ยวได้เลยครับผม ก็ไม่เกะกะเวลาเข้าต้นไม้ ตาม พื้นที่ครับผม ยังไงคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม